สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ฮะตรงนี้ก็จะเป็นปี สองห้าห้าแปด นะผมไม่แน่ใจว่าปีสากลปีอะไรนะฮะก็เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองจุดห้า นะราคาไม่แรงคันนี้ นะก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดขอนแก่นนะชื่นชอบก็โทรหา กิ้งก้างหาผมกันได้เลยนะฮะ ก็รถคันนี้ไม่มีเบาะนะฮะจะมีราคาพิเศษให้สำหรับท่านใดมองหารถไว้ใช้งานใช้ส่วนตัวใช้รับนักเรียนคันนี้เหมาะอะไรเงี้ยฮะคันนี้ก็แอร์หนาวหนาวนะฮะเครื่องดีนะฮะ รู้สึกจะวิ่งน้อยด้วยนะคันนี้ นะฮะไมล์คันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นกว่าโลนะฮะก็ท่านใด สนใจก็โทรหากิ้งก้างหาผมกันได้ คันนี้ขออนุญาตตัดสดอย่างเดียวนะฮะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น
Okay. Yeah.
นะฮะเป็นราคาตัดสดนะคงเข้าไฟแนนซ์ได้เยอะนะฮะก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองรถบ้านฝากขายนะฮะก็รถเข้าใหม่กันเรื่อยๆเลยคันนี้ขาวอวบขาวอวบเอกสารพร้อมโอนนะคันนี้ พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ